หัวข้อที่ 6 การทดสอบกล่องซ้ายนะครับผม โดยผมใช้ Input นะครับผม เป็น Q0 ถึง4นะครับผม แล้วก็เป็น CS แล้วก็ SCK แล้วก็ MOSI นะครับ โดย Output นะครับผม ผมจะให้เป็น D4 ถึง D0 นะครับ รอซิมสักครู่นะครับ โดยผมจะทำ Input เป็น state นะครับผม โดย Input Q4 ถึง 0 นะครับผม ผมจะทำเป็น state 0 ถึง 19 นะครับ โดยผมก็จะใส่เป็น 800 nanosec แล้วก็ 400 nanosec แล้วก็ 200 nanosec 100 nanosec 50 nanosec นะครับ Input ผม Input CS SCK MOSI นะผม ผมก็จะทำให้มันสลับวนไปเรื่อยๆนะครับผม โดยจะให้มันวนเป็น 00 ถึง 000 ถึง 111 นะครับผม สลับวนไปเรื่อยๆทุกๆ state นะครับผม การ state 0 ก็จะมีตั้งแต่ 00 ถึง 111 นะครับผม แล้วก็ state 1 ก็จะเป็นตั้งแต่ 00 ถึง 111 เหมือนกันนะครับผม ยัน state ที่ 19 นะครับ เมื่อซิมแล้วนะครับผม ก็ ไปดูจาก state table นะครับ และ state diagram นะครับ โดยจาก state diagram นะครับผม state ที่ 0 นะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อ input cs sk MOSI นะครับผม เมื่อ cs เป็น 0 นะครับ ก็จะอยู่ที่ state ที่ 0 นะครับผม ก็ สังเกตตัวหน้านะครับผม cs จะอยู่ตัวหน้าสุดนี้ครับ เมื่อ cs เป็น 0 นะครับผมจะอยู่ที่ state ที่ 0 และเมื่อ cs เป็น 1 นะครับผมจะไปที่ state ที่ 1 ครับ ถัดไปเป็น state ที่ 1 นะครับ เมื่อ state ที่ 1 เมื่อ cs เป็น 0 นะครับผมจะอยู่ที่ state ที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อ cs เป็น 1 นะครับผม และ SCK เป็น 0 นะครับผม จะพาไปยัง state ที่ 3 ครับ แต่เมื่อ cs เป็น 1 SCK เป็น 1 นะครับผม จะไปที่ state ที่ 2 ครับ ต่อมาเป็น state ที่ 2 นะครับ state ที่ 2 เมื่อ cs เป็น 0 นะครับผม จะไป state ที่ 0 แล้วก็เมื่อ cs เป็น 1 นะครับผม cs เป็น 1 และ SCK เป็น 0 จะไปที่ state ที่ 3 ครับ แต่ว่าถ้า cs เป็น 1 SCK เป็น 1 จะไปที่ state ที่ 2 ครับ ต่อมาเป็น state ที่ 3 นะครับ state ที่ 3 เมื่อ cs เป็น 0 นะครับผม จะไปที่ state ที่ 0 ครับ เมื่อ cs เป็น 100 นะครับผม จะไปที่ state ที่ 3 ครับ และเมื่อ cs เป็น 110 นะครับผม จะไป state ที่ 4 นะครับ ต่อไปเป็น state ที่ 4 นะครับ state ที่ 4 เมื่อ cs เป็น 0 นะครับผม จะไปที่ state 0 นะครับ เมื่อ cs เป็น 1 นะครับผม เมื่อ cs เป็น 1 1 0 SCK เป็น 0 นะครับ จะไปที่ state ที่ 5 แล้วก็เมื่อ cs เป็น 1 นะครับผม จะยุบวนอยู่ที่ state ที่ 4 ครับ ต่อมาเป็น state ที่ 5 ครับ cs เป็น 0 ก็จะไปที่ state 0 ครับ cs เป็น 0 และ SCK เป็น 0 ก็จะ cs เป็น 1 และ SCK เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 5 ครับ ยังวนอยู่ที่ state ที่ 5 และเมื่อ รหัสถูกต้องก็คือ 111 นะครับผม ก็จะไปที่ state ที่ 6 แต่ว่าถ้ารหัสผิด MOSI ผิดเป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 5 ครับ ต่อมาก็เป็น state ที่ 6 นะครับผม เมื่อ cs เป็น 0 นะครับผม ก็จะไปที่ state ที่ 0 แล้วก็ เมื่อ cs เป็น 1 นะครับผม ก็จะไปที่ cs เป็น 1 SCK เป็น 0 นะครับ ก็จะไปที่ state 7 แล้วก็ถ้า SCK เป็น 1 ก็จะไปที่ state ที่ 6 ครับ ต่อไปเป็น state ที่ 7 นะครับ โดยที่ state ที่ 7 นะครับ เมื่อ SCK เป็น 0 นะครับ เอ้ย เมื่อ CS เป็น 0 นะผมจะไป state ที่ 0 แล้วก็เมื่อ CS เป็น 1 นะครับ SCK เป็น 0 นะผมจะวนอยู่ที่ state ที่ 7 ครับ แล้วก็เมื่อ SCK เป็น 1 นะครับผม SCK เป็น 1 MOSI เป็น 1 นะผมจะไปที่ state ที่ 8 แล้วก็ MOSI เป็น 0 นะครับผม จะไปที่ state ที่ 0 ครับ state ที่ 8 นะครับ เมื่อ CS เป็น 0 จะไปที่ state 0 CS เป็น 1 SCK เป็น 0 จะไปที่ state ที่ 9 CS เป็น 1 SCK เป็น 1 จะไปที่ state ที่ 8 ครับ ต่อไปเป็น state ที่ 9 นะครับ state ที่ 9 เมื่อ CS เป็น 0 นะครับผม จะไปที่ state ที่ 0 0 นะครับ แล้วก็เมื่อ CS เป็น 1 SCK เป็น 0 จะไปที่ state ที่จะวนอยู่ที่ state ที่ 9 ครับ แล้วก็เมื่อ CS เป็น 1 SCK เป็น 1 นะครับผม และ MOSI เป็น 1 จะไปที่ state ที่ 10 ครับ แต่ว่าถ้า MOSI เป็น 0 จะไปที่ state ที่ 0 นะครับ ต่อไปเป็น state ที่ 10 ครับ state ที่ 10 ก็ CS เป็น 0 CS เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 0 ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 11 ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 1 ก็จะวนอยู่ที่ state ที่ 10 นะครับ ต่อไปเป็น state ที่ 11 ครับผม เมื่อ CS เป็น 1 CS เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 0 ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 0 ก็จะวนอยู่ที่ state ที่ 11 ครับ แต่ว่าถ้า CS เป็น 1 CS เป็น 1 SCK เป็น 1 แล้วก็ MOSI เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 12 ครับผม แต่ว่าถ้า MOSI เป็น 1 ก็จะไป state ที่ 0 นะครับ ต่อไปเป็น state ที่ 12 ครับ state ที่ 12 CS เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 0 ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 0 จะไป state ที่ 13 ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 1 ก็จะอยู่วนอยู่ที่ state ที่ 12 ครับ ต่อไปเป็น state ที่ 13 ครับ CS เป็น 0 ก็จะไปที่ state 0 ครับ CS เป็น 1 ก็จะไปที่ state ที่ 13 ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 1 อันนี้ CS 1 SCK เป็น 0 นะครับ ก็จะไปที่ state 3 CS เป็น 1 SCK เป็น 1 แล้วก็ MOSI ถ้าเป็น 1 ก็จะไปที่ state 14 แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ไปที่ state 0ครับผม เนื่องจากรหัสผิด ต่อไป state 14ครับผม ก็ CS เป็น 0 ก็จะไปที่ state 0ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 0 จะไปที่ state 15ครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 1 ก็จะไปที่ state 14ครับ ต่อไปเป็น state 15 CS เป็น 0 ก็จะไปที่ state 0นะครับ CS เป็น 1 SCK เป็น 1 SCK เป็น 1 SCK เป็น 0 นะครับผม จะอยู่ที่ state ที่ 15 เหมือนเดิมนะครับผม ถ้า CF เป็น 1 SCK เป็น 1 นะครับ MOSI เป็น 0 นะครับ ก็จะไปที่ state 16 ครับ CF เป็น 1 SCK เป็น 1 MOSI เป็น 1 ครับผม ก็จะไปที่ state ที่ 0 ครับ ต่อไปเป็น state ที่ 16 นะครับ state ที่ 16 นะครับ ถ้า CF เป็น 0 นะครับผม ก็จะไปที่ state 0 ครับ CF เป็น 1 ก็จะไปที่ CF เป็น 1 SCK เป็น 1 ก็จะไปที่ state 17 ครับ CF เป็น 1 SCK เป็น 1 ก็จะไปที่ state ที่ 16 นะครับ ต่อไปจะเป็น state ที่ 17 ครับ CF เป็น 0 ก็จะไปที่ state 0 ครับ CS เป็น 1 CS เป็น 1 SCK เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 17 ครับ จะวนอยู่ที่ state ที่ 17 ส่วนต่อไปจะเป็นการเช็ค MOSI ครับผม เมื่อ CF เป็น 1 SCK เป็น 1 ครับผม เมื่อ SCK เป็น 1 ครับ ก็จะเมื่อ MOSI เป็น 1 ก็จะไปที่ state 18 แล้วก็ MOSI เป็น 0 นะครับผม ก็จะไปที่ state ที่ 0 นะครับ ต่อไปเป็น state ที่ 18 นะครับ CF เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 20 นะครับ แต่ว่าถ้า CS เป็น 1 ก็จะไปที่ state ที่ 19 ครับ ต่อไปเป็น state ที่ 19 ครับผม CF เป็น 0 ก็จะไปที่ state ที่ 21 ครับ แล้วก็ CF เป็น 1 ก็จะไปที่ state ที่ 18 ครับ